สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาชมบอนสี สวน En Joy บอนสีและไม้ด่างอีกแล้วนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมต้นบอนสีสวยๆชื่อ ต้นบอนสีนางพลิ้วนะคะ บอนสีนางพลิ้วเป็นไม้เก่านะคะ นี่จะมีความพลิ้วไหวนะคะ แล้วก็จะมี สีแดงกระดูกออกสีแดงๆนะคะ แล้วก็ขอบใบก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ก็จะมีความพลิ้วนะคะ นี่ สวยงามมากๆ ต้นนี้ก็จะเป็นหัว บอนสีที่เราผ่าทำจำนวนไว้นะคะ บอนสีนางพลิ้วที่เราผ่าหัวทำจำนวนไว้แล้วเราก็เอามาใส่กระถางเดียวกัน ต้นที่มันใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ ต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อนก็จะเป็นไม้จอมนะคะ แล้วก็จะเป็นหัวบอนสีที่เราผ่าไว้นะคะโหเยอะมาก น่าประมาณ 20 กว่าต้นได้นะคะ น่าจะประมาณ 20 กว่าต้นได้ ก็จะมีใบนี้แล้วก็จะมีต้นเล็กต้นน้อยนะคะ ต้นเล็กต้นน้อยที่กำลังจะเกิดใหม่อีกนะคะต้นน้อยๆนะคะ เราผ่าแล้วเราก็ ไม่ได้เปลี่ยนกระถางใหม่เลยค่ะ เราก็ใช้กระถางเดิม ใช้ไม้จอมใส่กระถางไว้ แล้วก็เราก็โรยด้วยหัวบอนสีนะคะ ไว้ข้างบนเลยนะคะ เราก็ไม่ได้เอาดินกลบนะคะ เราเอาหัวบอนสีนางพลิ้วเอาไว้ข้างบนนะคะ เอาไว้ข้างบนเลย นี่แล้วเราก็เอามาโรยๆตรง ต้นกระถางข้างบนนะคะ นี่เราก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนกระถางใหม่ เราก็ใช้กระถางเดิมเลย ไม่ต้องไปหาวุ่นวายเลยนะคะ เราก็ใช้กระถางเดิมได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบอนสีนางพลิ้วแต่ก่อนนะคะ มีคนมาถามหาซื้อนะคะ บอนสีนางพลิ้วแต่ก่อนก็ไม่ค่อยมีนะคะ ก็เลยทำจำนวนไว้นะคะ เอฟไว้แล้วเราก็ เอามาผ่าทำจำนวนนะคะ ผ่าทำจำนวนไว้ นี่ พอผ่าแล้วเราก็เอามาใส่กระถางไว้แล้วเราก็ เอาโรยๆไว้อย่างนี้นะคะ เอาวางไว้มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น หัวบอนสี ที่ยังไม่ใหญ่มากนะคะ นี่แต่เราวันหลังเราก็จะเอาแยกใส่กระถางนะคะ นี่สามารถแยกใส่กระถางได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันก็เริ่มโตแล้วนะคะ นี่ ถ้าเล็กมากเวลาเอาใส่กระถางต้นมันก็อาจจะตายได้นะคะ อันนี้มันแข็งแรงแล้วนะคะ เพราะว่า ใบมีรากมันก็จะมีรากแล้วนะคะ แล้วก็จะต้นของมันก็จะโตแล้วนะคะ อันนี้สามารถแยกใส่กระถางอื่นได้เลยหูดกมากเลยนะคะ เนี่ยเยอะมาก โอ้20-30 ต้นมั้งคะเนี่ย เนี่ยใบสวยความพลิ้วไหวของบอนสีนะคะ สีแดงสดเลยนะคะ สีแดงสดกระดูกนี่สีแดงแป๊ดเลยนะคะ นี่อันนี้ก้านนะคะ ก้านก็จะออกเป็นสีแดงๆด้วยนะคะ นี่ความพลิ้วความไหว ของบอนสีมันมีเสน่ห์นะคะ ต้นนางพลิ้วเนี่ยเป็นไม้เก่านะคะ เป็นไม้เก่า นี่เป็นบอนสีไม้เก่า นี่ มีความพลิ้วความสวยนี่ใบนี้นะคะ เหมือนคล้ายๆแบบหงส์ เหมือนคล้ายๆหงส์นะคะ เหมือนคล้ายๆหงส์เลย ความพลิ้วไหวของใบสีของบอนสีนางพริ้วของเราสวยงามมากๆนะเต็มเลยนะคะ นี่เต็มเลย นี่สวยไหมคะเพื่อนๆนี่สวยไหมคะ นี่เราถือมากเราก็หนักนะคะ นี่พาเพื่อนๆมาชมบอนสีของเราผ่าทำจำนวนไว้นะคะ ประมาณ10ตู้ตอนนี้ตู้ ก็เริ่มเต็มหมดแล้วกระโจมก็เต็มหมดแล้วนะคะตอนนี้เราก็ทำจำนวนไว้เรื่อยๆนะคะ นี่ เราปลูกเพราะใจรักนะคะ ปลูกเพราะใจรัก นี่ขายได้ไม่ได้เราก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะคะ นี่ สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆ